สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องนี่ มื้อนี้แดดจังปังเนาะพี่น้องหลังจากที่เฮาเก็บเกี่ยวแล้วเมื่อวานนี้ แล้วก็เรือบ่หลายนะก็พอดี อันอ้ายเคยเพิ่นมาตัดให้ที่ห้อยเพิ่น <laughs> เพิ่นมาตัดให้เช้านี่ก็เฮาก็สิมัดขึ้นเบิดเลยเนาะพี่น้องเพราะข้าวเฮามันแห้งเลย เฮามันแห้งเลยเนาะมื้อนี้ก็เลยได้ซุมอ้ายแล้วก็เอื้อยเนาะพี่น้องเลย เพิ่นมาซอยมัดเข่ามื้อนี้ <laughs> มาเก็บเกี่ยวเข่าพี่น้อง เมื่อเช้าเรามาตัดให้ส่วนที่เหลือหน่อยหนึ่งที่เราเกี่ยวไปแล้ววานนี่เนาะ เราตัดให้เราเอาจักรตัดให้ ก็เลยมามัดเข่าซอยมื้อนี้พี่น้อง เมื่อวานเขาถือป้ามาซอยเนาะมื้อนี้เขาเอื้อยแล้วก็อ้ายเพิ่นมาซอย มัดเข่านำกันพี่น้องมื้อนี้เนาะมื้อนี้เป็นมื้อคนเข่าพุ่นแหละ คนเอาเมื่อไว้อยู่บ้านเฮาพุ่นแหละพี่น้อง พอได้ปั่นเอาเพื่องให้งัวกินเนาะ ป่ะพี่น้อง ลงมัดเข่าทำเข่าก่อนโคกขี้แขวอยู่นั่นแหละ พวกหมูมาซอย จักจะว่าเอ็งบ่ได้แนมเขาในหันในในหน้าเหือ น้ำลาย
ไว้คนถึงถึง
ต้องว่าขอบคุณนะคุณป้า เพิ่งกระได ตอนนี้เขาก็มัดแล้วเป็นทีมห้อยเนาะพี่น้อง ตอนนี้เขาซุมพี่อ้ายเพิ่นกำลังเอารถมาคนเข้าซอย <laughs> พากันมาแล้วก็พากันขี่รถไถมา <laughs> มัดแล้วแล้วให้เพิ่นแก่เมื่อซอยอีกเนาะวันนี้ นี่มัดแล้วเลยพี่น้อง รถอีพ่ออีกคันหนึ่งเนาะ แล้วก็รถพี่อ้ายสิมาหัน สิเฮ็ดอะไรสิเอาลงบ่เอาลงหันมาขึ้นพี่บ่
แล้วเราก็สิลงหันแล้ว
ยันลงหันแล้วขึ้นพี่เลย ยันอย่างเดียวยันแต่มันล่มนะ พอดีแล้วพี่น้อง เหลือแต่พังนั่นแหละฮะกระเต่งกระต่าง
อันนี้อันนี้นี่นี่
แทงทาง
ไม่ใช่ช่องคำใส่คำอยู่ สีแดง ตัวเอามาป้อนอยู่บ่
อืม
พี่น้อง
เอาขึ้น เอาขึ้น บ่ได้เก็บขึ้นเลยบ่หรือใด หรือท่ารถ
อยากจะหน่อยคนลงมาอีกจ้ะ
จังว่า เกี่ยวข้าวซอยกันเด้อพี่น้อง ลบๆเลยเด้อค่ะ
เมื่อยแล้ว
นี่ไงจะคล้องห่างมัน
เออเยอะ
คนสั่งถึง
โอ้ กับสามนิ้วแหละ จักมันแล้วแหละแต่มันยังเหลือมอง ได้ ย่างเขาหนอ เขาไม่ได้ย่างอะไร ข้ามของ ตาล่างของเดียวแนวหน้า
ปีนั้นมันที่ละแก ตัวมารถมันนักเลย ฮะกล้าไปจดนักกับเขาในผ่านรถนี่พวกนี้ เต็งเข้านั่นนี่เลยนี่ กะมันหักเลยจะคล้องนั่นแหละ
เรื่องรถอีเหาะพูดเบา เบาก็จะหนัก
จังได้ก็ค่าหักแล้ว เพิ่มเต้าแล่นน้ำรถก็เขย่าเขย่าอยู่ นี่เลยบัดบ่ได้หักเจือบเจือบ มันขึ้นกับคันสิแล้วพรี มันต้นสคันแดงต้นวิทย์นี่ พวกมันบวิทมัน
ปลามากินปลา ไปแม่พาไปขึ้นแม่พาไปแม่พาไปแม่พาไป
งอนี่ก็แล้วเนาะ
นี่นี่นี่พ่อใหญ่มาแล้วท่าขึ้นอยู่นี่นี่ เออท่า
เดี๋ยว บอกลายปันได ทองก็ได้เรียนก็ได้
ขึ้นจะให้มันแล้วปวดวะ
รถง่ายเรา รถง่ายก็จะมาในทางแล้วตัวนี้จะรถเรา แล้วยันรถละปีน เขาห้อยใส่ปีหลังไปปั้นคันหนึ่งผู้ที่ใจสองห้าสอง โอ้ต้อง แกลายเลย
เอ๋ข้างบุ้ง
เอาออก
ข้างตู้แก่ไม่ได้แล้วของ
ฮะ
ข้างเที่ยงเนี่ยเออ เดี๋ยวข้างนั่งเลย ได้อยู่ แต่พี่นี่จะได้ไม่ได้เลย ข้างที่เสียบตรงไหน
สามคันพี่น้องน่าจะแล้วเนาะ คนขึ้นคันนี้ก่อน ให้เบิด ขึ้นอยู่แล้ววะ โอเค <laughs>
งูได้
ฮะ เขาเมา โอ้ยอยู่น้ำตัวเองยังอยากออกรถสามไป
งูฮะ งูยัง
รู้ตัวขาวกับมือ เงี้ย
มาปล่อย
ไปยังมาเช้าอีกหลักสามไปกินอยู่ดอก
ให้มาปล่อย
โอ้ยชิน่าเข้าไป
ไปเห็ดต้อนนี่นี่ค่ะพ่อเจ้านะ ได้อยู่บ่
ได้หรือว่าเราจะคนไทย นี่ ลามันนะ ก็หัวแล้วอีกแล้วอีกแล้ว ตัวน้อยเนาะ คนเอาตัว จอดแล้วเลยคุณแล้วหลด เรือประชนเข้ามาถึงจะคนไม่ยากหรอ ยังพอ คนไปใส่เนาะ แล้วรถมันซ้อนเข้ามายากเลย
คันที่สามพี่น้อง รถเฮาบ่ค่อยแห้งดอกรถมันราคาถูกเนาะ
อ่า
เป็นว่ากินเหล็กเจ้าขับรถ
<laughs> แต่คนอีกให้นั่นคนขึ้นรถเอาเนาะ เพราะว่า มันล่ม
สิเล็มเล็มกว่าได้คัน
ม่วนเบางัวเลย
กว่าแล้วต้อง
บ่เล็มบัดนี้
ต้องล้วนก่อนแล้วเบา
ล้วนเข้าก่อนแล้วหญ้าหาบ่กินบัดนี้ ขั้นตอนมีข้าวนี่เล็มอยู่ในแคมข้าว
เฮ้ยนะพอได้ตี
เต็มเย่แล้ว
จักสิขึ้นนะใช่เด้แน่บงแน่หาเข่าเต็มรถค่ะ
ผู้ให้อย่าขึ้นรถก็เพราะผู้ให้อย่าขึ้นรถ
เห็นบ่มเต็มรถ
สามคันพี่น้อง
เดี๋ยวเราสิพักผ่อนกินข้าวก่อนเนาะพี่น้อง แต่ว่าสาวแมงปอสิเฮ็ดเป็นสอง อี พี เด้อพี่น้องว่า คลิปมันสิยาวแหน่จักหน่อยเนาะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะก็คือสิพัก เที่ยงก่อนกินข้าวซะก่อนแล้วค่อยขน ข้าวอีกไร่หนึ่งขึ้นมาใส่รถเนาะพี่น้อง
เฮ็ดหยังเสียรถเข้า
ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเบิ่งกันยาวๆเนาะ แล้วก็